ก็คือตอนนี้ประเทศเรามีหนี้10 ล้านล้านแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
นะส่วนครัวเรือนก็ 14.4 ล้านมากกว่า
ครับ
นะหนี้ประเทศอีก นะทีนี้คำถามก็จะถามว่าแล้วจะแก้ไขยังไง ปรัชญาในการพัฒนาก็บอกจะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชนใช่ไหมคนต้องพัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน
ครับ
รัฐบาลจะมาแก้หนี้ให้พี่น้องประชาชนรัฐบาลก็กู้เอากู้เอากู้เอามันเป็นตัวอย่างกับพี่น้องประชาชนเหรอ
ครับ
ประชาชนก็เอาตัวอย่างจากรัฐบาลบ้างสินะอยากได้อะไรกูก็เอา นะรัฐบาลแทนที่เก็บภาษีได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะไม่ปล่อยนู่นตั้งงบมามันเกินทุกปีแล้วก็กู้กู้ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วก็ปล่อยให้ส่วนราชการโดยเฉพาะทหารนะเอาไปซื้ออาวุธซื้ออะไรต่างๆมากมาย
ครับ
ครับ
เงินออกนอกประเทศหมดแล้ว
อืม
พี่น้องประชาชนจะมีเงินเหลือเพื่อมาแก้ไขปัญหาเหรอ
โอ้ ครับ
เรารัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาของตัวเองซะก่อนนะฮะ
ครับ
อ่า
นะใช้เท่าที่จำเป็น
อ่า
นะครับ